สวัสดีจ้าน้องแอปเปิลน้องแอปเปิลคิดว่าเขาน่ารักที่สุดและก็จริงที่สุด <laughs> ทำไมหลงตัวเองจังลูกอ่ะแล้วผมสวัสดีพวกทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรากลับมาเกม Coral Island อีกครั้งหนึ่งด้วยผมที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะผมนะปาไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเปลี่ยนไปชุดชาวไร่กันฮะนี้แล้วก็เริ่มทำการเกี่ยวผลผลิตก่อนเลยเฮ้ยเอาแล้วว่ามาถึงปุ๊บก็ได้ผลงานชิ้นโตเลยนี้เฮ้ยเราได้หมดเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ได้ทั้งพริกได้ทั้งมะม่วงมะเขือม่วงได้อะไรอีกวะเนี่ยได้ต้นข้าวด้วยเหรอโอ้โหเอาว่ะอันนี้ความล่ำซำอันนี้ได้ยังยังไม่ได้นะโอ้แค่เริ่มเปิดคลิปมาปุ๊บก็กำไรเป็นกอบเป็นกำแล้วเป็นไงฮะคุณผู้ชมฮะคิดว่ายังไงฮะนี้จริงๆเราเล่นช้ามากเลยเนี่ยยังจะมาอวยตัวเองอย่างนี้และปลาพวกนี้ที่ผมเก็บมารอบแล้วนี่คืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นปลาบริจาคนะผมนะแล้วก็ แล้วหมึกพวกเนี้ย หมึกมันบริจาคแล้วไม่ใช่เหรอเราเก็บไว้ทำไมวะเนี่ยเอาแล้วทำไมไม่ขายวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้เออรอบแล้วผมเก็บไว้ทำไมวะไม่รู้เหมือนกันฮะไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอันนี้มะเขือม่วงนี่เอาไปทำเป็นน้ำมะเขือม่วงได้ด้วยเหรอมันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลยเอาเป็นน้ำข้าวไหมเนี่ยน้ำข้าวดูน่ากินกว่าเนาะเอออันนี้เอาตามความอยากกินแล้วเนี่ยแล้วทำไมกล่องสินค้ามันมีรูปเครื่องหมายตกใจขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าไงเนี่ยเออกล่องขายสินค้าวาง item นี่ยังจะสอนอีกเหรอ <laughs> อ๋อล่าสุดเกมมันมีอัพ patch เข้ามาใหม่นะครับอันนี้เออเกมมันก็เลยอาจจะอองๆบ้างนิดนึงนะฮะอันนี้ไม่เป็นไรอันนี้นะฮะเออเดี๋ยวผมเก็บ อ๋อปลาหมึกผมจำได้แล้วผมเก็บไว้ทำไมนะฮะปลาหมึกผมจะเอาไปให้อันนี้ผมจะเอาไปให้ทีโอป่ะใช่ไหมรอบแล้วมันมี quest ที่เราจะต้องทำกับทีโอใช่ป่าวะเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนนะ นี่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  <laughs> จำได้ เออดีนะยังจำได้ปะโถเอ้ยก็นึกว่าทำไมเราเก็บปลาหมึกไว้วะเออทั้งทั้งที่บริจาคแล้วเราเก็บไว้ทำไมวะโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบลืมแล้วอันนี้โอ้โหถ้าลืมนี่แล้วก็แห้งแน่ๆอ่ะเดี๋ยวเราขายไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเอ่อในส่วนของมะเขือม่วงระดับทองแดงนี่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะนี้นะเออเก็บไว้สักสี่อันแล้วกันนะฮะแล้วก็มันเทศเก็บไว้สี่อันนะฮะอันนี้ในระดับทองแดงเนาะเดี๋ยวก่อนนะในส่วนของเบอร์รี่เหรอผมจำไม่ผิดผมรู้สึกว่าแคนเบอร์รี่จากรอบแล้วอ่ะเราสามารถเอาไปกินได้นะฮะแล้วผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากเออถ้างั้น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  ถ้างั้นขายพริกไปให้หมดเลยแล้วกันเออแล้วก็เอาแคนเบอร์รี่มากินเนาะเพราะว่าแคนเบอร์รี่มันให้ตังค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็แต่พริกมันให้ยอดค่อนข้างดีนะฮะลืมรดน้ำครับลืมรดน้ำ <laughs> มันมีส่วนไอ้ที่เรายังไม่ได้ลดด้วยนะฮะอยู่แนวล่างเออรอบแล้วผมน่าจะลืมอ่ะไม่รู้ว่าได้มาลดหรือเปล่าวันนี้โอ้น่าจะไม่ได้ลดแน่เลยว่ะเพราะไอ้พวกนี้มันโตไม่พร้อมกันนะเห็นป่ะคุณผู้ชมเออมันโตไม่ทันนะเพราะว่ารอบแล้วผมไม่ได้มาลดน้ำโอ้โหแย่จังอันนี้ลืม <laughs> ลืมอ่ะเออไม่ทันได้สังเกตนะฮะรอบแล้วมัวแต่บ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่วันนี้ก็ถือว่าทำเวลาได้ดีนะผมนะตอนนี้เพิ่งเก้าโมงอยู่ตีไปสิบโมงก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปตกปลาที่ทะเลกันนะผมนะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาปลาหมึกไปส่งให้ทีโอนะครับผมนะแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปเออเขาเรียกกันนะไป บริจาคของก่อนแล้วกันนะเออผมไม่ได้ใช้ที่ warp นะฮะเมื่อกี้โอ้โหบริจาคกันช่ำๆอ่ะแล้วต่อไปคือได้อะไรวะเนี่ยเมล็ดดอกไม้เหรออะไรมันคือดอกอะไรลิลลี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะแต่น่าจะสวยอยู่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรา warp ไปแล้วเรา warp ไปตรงท่าเรือนะผมนะแล้วก็ไปตกปลากันดีกว่านะฮะเอาว่าไงทีโอพ่อหนุ่มฤดูร้อนเนี้ยเจ๋งสุดเลยล่ะเพราะฉันน่ะจับปลาทูน่าได้เยอะเป็นพิเศษเลยอ่ะแถมที่กระท่อมชายหาดก็พากัน happy สุดๆไปเลยอ่ะแต่วันเนี้ยมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะอ๋อก็คือวันนี้แม่งตกไม่ได้เลยใช่ไหม เออจะว่าไปวันนี้มันไม่ใช่หน้าร้อนนี่หว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมแสดงว่าช่วงหน้าร้อนทีโอน่าจะได้ปลามาเยอะนะฮะนี้แต่ว่าพอช่วงฤดูใบไม้ร่วงปุ๊บก็แห้วเลยนี้เงินในกระเป๋าร่วงตามฤดูเลยฮะนี้ไอเราก็ด้วยอันนี้ <laughs> เอาไม่เป็นไรทีโอแต่อย่างน้อยๆเราจะตกหมึกให้นายเองจาก quest รอบแล้วนะครับผมนะเราจะต้องได้หมึกตัวโตๆแน่นอนจังหวะนี้ตัวอะไรวะเนี่ยปลาทับทิม เฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่าหลังมันอัปเดตปุ๊บแอนิเมชันอะไรมันหายไปป่าวะ <laughs> เออใช่ไหมคุณผู้ชมมันอัปเดตแล้วปกติมันจะมีแบบชักกระเยอะมีแบบปลาดิ้นปลาอะไรไม่ใช่เหรอนี่มันผมเห็นแต่น้ำกระเพื่อมเดี๋ยวก่อนนะมันอัปเดตอย่างไรทำไมมันอัปเดตแล้วมัน <laughs> หรือว่าตอนนี้มันกำลังมีปัญหากับ save ผมอยู่วะไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้ามี bug ในส่วนของแค่การตกปลาก็น่าจะโอเคนะผมนะอันนี้ก็เล่นชิวๆไปก่อนนะฮะนี้เรื่อยๆเรื่อยๆทำใจให้นิ่งเหมือนการตกปลาได้ขยะอันนี้ <laughs> โถ่เอ้ยอ่ะแต่ไม่เป็นไรคิดในแง่ดีก็คือเราตกปลาได้เยอะอยู่นะครับอันนี้เออตกได้แต่ปลารัวๆเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าเวลทักษะเราเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว <laughs> เริ่มมีพัฒนาการในด้านการตกปลาแล้วนี้นะฮะเริ่มเอาไปคุยอวดจิมได้แล้วอันนี้ อย่าอย่าบอกนะปลานกแก้วอีกแล้วอะ เฮ้ยโอ้โหปลานกแก้วอีกแล้วทำไมกันโอ้โหไม่ค่อยชอบเลยอะปลานกแก้วอะเราอยากได้แปดหางอะขอได้ไหมขออีกตัวเดียวขอเป็นระดับทองด้วยนะโอ้ยนี่ขยะโอ้ยตัวนี้ไม่น่าใช่ปลาหมึกแล้วก็ไม่ใช่ปลานกแก้วด้วยน่าจะเป็นปลาสลิดหินนี่ปะเนี่ย แน่เลยวะ เอื้อ <laughs> แม่งเอ้ยไอ้เพื่อนน้องนีโม่นี่มันมาบ่อยจังวะโอ้ยรอบแล้วเรายังตกได้ปลาหมึกรัวๆเลย รอบนี้ขอไม่ได้เหรอหรือว่ามันมีเฉพาะตอนเย็นวะเออเพราะว่ารอบแล้วผมก็มาตกปลาหมึกตอนเย็นนะครับอันนี้เอออาจจะเป็นไปได้อาจจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยป่ะไม่รู้เราก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการตกปลาซะด้วยเกมนี้เล่นมาจะครบรอบปีแล้วแม่งเลเวลตกปลาเพิ่งเวลสาม <laughs> เฮ้ยได้แล้วปลาหมึกเฮ้ยขอเป็นปลาหมึกทองเฮ้ยปลาหมึกทองมาแล้วเฮ้ยแสดงว่าเราได้ครบแล้วสามตัวนะผมนะเดี๋ยวก่อนนะทีโออยู่ไหนเออเดี๋ยวก่อนนะทีโอเดี๋ยวก่อนนะเหตุการณ์ใหม่อ๋อมีการแจ้งเตือนอย่างนี้ด้วยเหรอมีการแจ้งเตือนด้วยว่าเออเขาเรียกไงนะมีเหตุการณ์ตรงไหนที่ไหนอย่างไรเฮ้ยดีดีดีอันนี้ระบบนี้ผมชอบเฮ้ยเรามีเหตุการณ์ของเอวาด้วยเป็นช่วงหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มอันนี้กูไปแน่นอนอันนี้ไปยังห้องครัวของโรงแรม Coral นะครับผมนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเอาจริงๆอะถ้าเขาไม่บอกเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือผมไม่มีทางไปโรงแรม Coral ในช่วงหกโมงถึงสี่ทุ่มแน่นอนอะ <laughs> คือแบบ คืออย่างที่เห็นในหลายๆคลิปผมเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เดินเล่นเก่งก็จริงอะแต่ก็คือแบบไม่ได้ไปเดินแวะไหนอะคุณผู้ชมเข้าใจป่ะเออคือแบบไม่เดินเข้าไปแน่นอนอะเออเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าแบบไม่มีบอกเงี้ยไอเหตุการณ์อีเวนต์ตัวละครอะไรเงี้ยคือแบบมันจะไม่เกิดขึ้นกับผมแน่นอน เออเออเดี๋ยวไปไล่ทำกันนะครับวันนี้เอ้ยมีของแอนด้วยเหรอโอเคจัดไปทะเลาะกับพลอยวะเนี่ยอ่ะแต่อันดับแรกขอตามหาทีโอก่อนนะครับทีโออยู่ไหนเอ่ยเออไอระบบอัปเดตใหม่นี่ผมชอบว่ะเออเออชอบชอบตอนนี้ทีโออยู่ที่ศูนย์ชุมชนนะครับผมอ่ะจัดไปอันนี้ศูนย์ชุมชนหวัดดีแซมการพยากรณ์อากาศอ่ะไม่เคยถูกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะแต่มันก็ยังคุ้มอยู่ดีที่จะเอาไว้พิจารณานะอุ้ยจริงเหรอจริงเหรอแซมอุ้ยถ้าเราจำไม่ผิดนี่การพยากรณ์อากาศในเกมแนวปลูกผักนี่คือแบบมันอัตราความแม่นยำระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> เออมันถูกแทบจะการันตีเลยนะมันมีโอกาสไม่ถูกด้วยเหรอเฮ้ยแล้วตอนนี้ตัวละครผมบั๊กว่ะคุณผู้ชมตัวละครผมบั๊กแบบเออเขาเรียกไงนะตอนเดินแล้วแบบมันมีเออเป็นสะเก็ดสะเก็ดน้ำขึ้นเห็นป่ะคุณผู้ชมเห็นป่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปหาทีโอกันทีโออยู่ไหนทีโออยู่นี่เอาปลาหมึกสายไปเพื่อน ชึบขอบคุณนะเสร็จภารกิจ quest ชาวเมืองแล้วอันนี้โอ้โหได้แต้มความดีมายี่สิบกว่าจะได้แต้มความดีแต่ละแต้มนี่แม่งโคตรเหนื่อยเลย <laughs> นี่ไงแต้มความดีเราขึ้นแล้วแล้วตอนนี้ก็ต้องการอีกสิบเอ็ดแต้มเหรอโอ้โหเอ้ยยังอีกยาวไกลเหลือเกินอันนี้เหนื่อยว่ะเอาวันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดทีโอด้วยนะฮะอันนี้ว้าวเยี่ยมไปเลยเราเพิ่งให้ปลาหมึกทีโอไปนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอาปลาหมึกอีกตัวหนึ่งไปให้ไหมอันนี้เออเฮ้ยแต่เอาไปขายดีกว่าวะเออ <laughs> เรายังไม่เคยขายปลาหมึกเลยเออเดี๋ยวเราไปขายก่อนแล้วกันนะซันนี่กังวลเรื่องรากสีดำมาได้พักใหญ่แล้วอะซึ่งก็ถูกแล้วล่ะเออก็จริงนะมันก็น่าเป็นห่วงจริงๆนะเนี้ยเออมันเป็นเวนอมมาฮะเนี้ยใครจะไม่กลัวกันวะเนาะ เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรนะนี่เดี๋ยวเราไปเข้าอีเวนต์เอวาก่อนเฮ้ยนี่ไงเอวากำลังเดินกลับเลยรากสีดำในทะเลฉันกังวลอยู่นะมันมาจากน้ำมันรั่วไหลหรือเปล่านะหรือว่าอะไรที่มันแย่กว่านั้นอีกอะใช่เอว่ามันคือความลับของเราสองคนเลยนะเนี้ยจริงๆแล้วมันคือ symbiote อะรู้จักปะ อ้าวห้องครัวที่ว่านี่คือตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยมาแล้ว เอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นโอ้แย่แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ย อะไรเลยเธอก็ต้องตอบตกลงสินี่มันแน่นอนอยู่แล้วนะนี่มันแค่น่าตื่นเต้นเกินไปหน่อยแล้วอะฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันโอ้ยแล้วพี่ลมเราเดินมาพอดีเลยเออไงคาเซตกรเป็นยังไงบ้างทุกคนเรากำลังตื่นเต้นอะไรกันอยู่วันนี้ถามแล้วกันเรากำลังตื่นเต้นอะไรกันอยู่เหรอเออมีอะไรมีอะไรมีอะไรอยากรู้อยากรู้เออนี่ไงเพิ่งมาถึงเช้าวันนี้เลยอะ หมายถึงอะไรอะไม่หมายถึงว่าน้องวาเลนติน่ากำลังกินอะไรอยู่นะกินจังลูก <laughs> กินด้วยได้ไหมจะล่าสุดจะแย่งข้าวเด็กกินแล้วนี้ไหนๆเธอก็มาแล้วอะช่วยฉันแป๊บหนึ่งได้ไหมฉันอยากจะเข้าแข่งขันมหาศึกชิงโคลนมาตั้งแต่จำความได้แล้วอะฉันก็เลยคิดว่าเออจะลองดูหน่อยดีหรือเปล่าอะพอเข้าใจไหมเหมือนเป็นการแข่งทำอาหารอะไรเงี้ยหรอแต่ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเออฉันจะถูกรับเลือกจริงๆอะอย่าถ่อมตัวไปหน่อยเลยเอว่าเธอเป็นนักอบขนมที่เก่งมากเลยนะมาลุยกันเถอะโอ้ตายแล้วฉันจะอบอะไรไปดีเนี่ยอ่ะแต่เอว่าพอใจก็เราเราก็โอเคแล้วเนี่ยเราก็ happy ด้วยนะฮะอันนี้เราก็เป็นกำลังใจให้นะอันนี้นะฮะเออเดี๋ยวถามแล้วกันนะอะไรเป็นอย่างแรกที่เธอคิดล่ะเป็นผมหรือเปล่าครับอันนี้ โอ้ก็โคตรยอตัวเองเลยจังหวะนี้เออฉันรู้แล้วมากับฉันสิคาเซ่กรฉันอยากจะลองทำเค้กชั้นน่ะปู่กับย่าเคยทำให้ฉันกินตลอดเลยอ่ะเค้กชั้นหรอมันคล้ายๆกับเค้กแต่งงานไหมอ่ะเออนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่สูตรมันค่อนข้างจะซับซ้อนนี่สิเอออยากจะบอกว่าเรื่องทำอาหารและการทำขนมนี่อ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> โถเอ้ยกำลังอินกับอีเวนต์เลยแม่งเอ้ยแต่จะว่าไปผมเคยเข้ามาในโรงแรมหรือยังวะเนี่ยแป๊บนึงนะ เออจะว่าไปผมไม่เคยเข้ามาในโรงแรมเลยนี่ใช่ไหมอันนี้อันนี้คือห้องของอลิสเหรออ๋อโอเค อันนี้เป็นห้องของใครวะอ้าวเข้ามาได้ด้วยอันนี้ อันนี้เป็นห้องของซูกิเหรอ น่าจะใช่อันนี้เป็นห้องของวาเลนติน่านะครับอันนี้ เอาแล้วเราเข้าห้องซูกิได้ไงวะเราสนิทกับซูกิขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะนี้ แล้วห้องของเอว่าแล้วเข้าไปได้ไหมเอ่ยอันนี้อุ้ยเข้าไปได้ด้วยแสดงว่าเราสนิทกันแล้วสินะอันนี้เฮ้ยหวัดดีวาเลนติน่าลูกกำลังวาดรูปอะไรอยู่หรอหนูเล่นวอลเลย์บอลกับอาราฟาเอลเวลาที่อามาหาอาเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็โอเคแหละเพราะหนูจะได้ชนะอาตลอดอะ <laughs> โถลูกวิราฟาเอลเขาอาจจะแกล้งแพ้วาเลนติน่าก็ได้นะเออแต่ราฟาเอลก็ดูติ่มๆนะเออไม่รู้เหมือนกันอะแต่เอาจริงผมก็เล่นไม่เป็นนะเนี่ยอันเนี้ยพูดจริงๆ <laughs> เรื่องกีฬาผมก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนี้ไปว่าใครก็ไม่ได้ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราขายของเดี๋ยวก่อนนะผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้ <laughs> นี่ โถน้องธรรมะจังลูกติดอีกแล้วเหรอโถแล้วทำไมชอบมาเดินติดบั๊กอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นๆๆแล้วเราพยายามจะออกก็ออกไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ยแต่วันนี้เราขายได้เยอะมากเลยโอ้โหจะต้องได้ตังค์แบบเป็นกอบเป็นกำเป็นแน่แท้ แล้วเดี๋ยวก่อนนะนี่พานเหรอ อุ้ยอันนี้อะไรอะ บ่อน้ำพุอ๋อเขาบอกด้วยว่าถ้าเราถวายของถึงระดับไหนแล้วมันจะปลดล็อกอะไรบ้างนะครับอันนี้อุ้ยดีอ่ะโอ้โหแล้วพอมาดูอย่างนี้คือแบบรู้เลยว่าส่วนในของถวายคือแบบน้อยมากจริงอ่ะคือแบบไม่ได้ถวายเลยอ่ะ <laughs> อันนี้เราเพิ่งถึงระดับสามเลยนะครับอันนี้นะฮะถ้าจะให้ไปถึงระดับสี่ก็จะได้พรของเทพีมานะครับอันนี้นะฮะเฮ้ยแต่เอาจริงๆผมก็เอาพวกแท่งทองไปอันนี้ได้เลยเนี่ยเอาไปถวายได้เลยเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นอยู่ว่ามีพวกแบบแท่งทองให้เราแบบถวายใช่ป่ะใช่ป่ะรีบรีบรีบอยากได้พรอยากได้พร <laughs> อยากรู้ว่าพรที่เทพธิดาให้มามันจะเป็นอะไรนะครับวันนี้เชิบ เชิบเอาเหลืออันเดียวเหลือ essence สาหร่ายเคลสีทองอันเดียวนะครับวันนี้นะฮะอุ้ยวันพรุ่งนี้ไปลงหาก็ได้แล้วอันเนี้ยชิวๆน้องธรรมะจังคืนนี้นอนข้างนอกนะลูก <laughs> คือป้าไม่รู้จะช่วยหนูยังไงอันเนี้ย <laughs> แล้วหนูก็ขยันซนเข้าไปติดในนั้นตลอดเลยลูกจบวันเฮ้ยเปลี่ยนอันนี้ใหม่เปลี่ยนหน้า ยู ไอ ผลสรุปของแต่ละวันใหม่นะครับอันนี้เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยก็สวยขึ้นนะเนี่ยเฮ้ยแล้วระดับความสัมพันธ์ของทีโอเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้นะฮะแล้วก็โอ้โหได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะอุบ้าได้มา เก้าพัน เลยเลยโอ้โหสุดยอดจัดโอ้ยแต่ละอย่างคือแบบอุ้ยทำมาดีขึ้น ยู ไอ สวยขึ้นนะฮะนี้ คมชัดขึ้นว้าว เออเอออันนี้ดูดีฮะอันนี้ดูดีฮะ ชึบฤดูใบไม้ร่วงขึ้นวันที่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็เอ้ยมีบอกด้วยว่าว่าวันนั้นเป็นวันเกิดทีโอนะครับเฮ้ยก็ดีดีเฮ้ยถ้าอย่างนั้นผมจะซื้อปฏิทินมาทำไมเนี่ยขวานทองของคุณอัปเกรดเสร็จสมบูรณ์แล้ววันนี้น้องธรรมะจังคิดถึงคุณสุดๆเลยอ่ะอ่าคิดถึงสิลูกเพราะว่าเมื่อวานนอนข้างนอกนี่ลูก <laughs> เหงาใช่ไหมล่ะเนี่ยมันโตไม่พร้อมกันจริงด้วยคุณผู้ชมดูดิเพราะว่าอีรอบแล้วผมอันเนี้ยผมไม่ได้มาลดน้ำข้างล่างนะครับเออมันเลยโตไม่พร้อมกันโอ้โหแม่งไม่สมมาตรเลยอันนี้อันไหนกูลดไปแล้วบ้างวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรก็ขายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันเทศระดับ ลุงเลย แล้วก็ข้าวได้ระดับลุงด้วยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไอ้ที่เราอัพกับคุณหลิงเสร็จแล้วอะแสดงว่าระดับที่เราจะได้ระดับลุงก็มีมากขึ้นนะครับอันนี้เฮ้ยเยี่ยมเลยเฮ้ยแสดงว่าตอนนี้เรามีระดับลุงไปประกวดสองอันแล้วเฮ้ยเอาว่าอ่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปอันนี้กันนะฮะเดี๋ยวเราไปรับขวานคืนกันนะครับผมนะแล้วก็เออไปรับขวานคืนปุ๊บแล้วก็เอาเข้าอีเวนต์เฉย เอาวาตาลุกับเบนเหรอกำลังทำอะไรอะขายผักกับเพื่อนเฮ้ยนี่นายแย่งงานเราปะเนี่ยแย่งงานเราปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเคืองนะนี่เคืองนะอุ้ยอย่ามาแย่งงานเรานะเพื่อนอรุณสวัสดิ์นะเบนอรุณสวัสดิ์นะวาตาลุวันนี้เรามีอะไรจากไร่ของคันเตกรบ้างเนี่ยเอ้านี่เป็นของเราเหรอ <laughs> เอาขอโทษวาตาลุขอโทษเบนอันนี้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> อ๋อคือวาตาลุกับเบนเป็นคนอันนี้เหรอเป็นคนเอาของที่เราขายในแต่ละวันมาให้เหรอมามาให้แซมเหรอมีเต็มรถเข็นให้เธอเลยอะแซมทั้งผักผลไม้แล้วก็สินค้าพื้นบ้านนิดหน่อยอะ ว้าวของดีๆทั้งนั้นจากไร่เรานะครับอันนี้จะว่าไปผมไม่ได้ขายแอปเปิลนะครับเนี่ยโอ้ดูผลไม้นั่นสิดูเหมาะที่จะเอาไปใส่พายมากเลยนะว่าไหมเอว่าเออใช่เลยค่ะดูน่าอร่อยมากเลยอะจริงไหมเอว่าอันนี้จริงจริงป้าอันนี้จริงป้า <laughs> ไม่ใช่แค่ผลไม้นะที่อร่อยอันเนี้ยคือเราก็โอ้ยยุงกัดแม่งเลยมีความสุขเสมอเลยที่ได้ร่วมงานกับพวกคุณนะนะทำให้งานมีความสนุกสนานมากขึ้นเลยอ่ะพวกเราทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกคุณสองคนน่ะขอบคุณสำหรับการจัดส่งนะเฮ้ยเอาว่ะชาวเมืองในนี้น่ารักมากเลยอ่ะเฮ้ยจะว่าไปวันนี้เป็นวันเกิดทีโอนี่ว่ะเฮ้ยแล้ววันนี้มี quest ชาวเมืองเอาแล้วเข้าอีเวนต์เกมอีกแล้วโอ้คาเซกรฉันรอคุณอยู่เลยนะมาสิตามฉันมาตามก็ได้ตามตามอันนี้ตามมานะ <laughs> ฉันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับโปรเจกต์ใหม่และสามารถใช้ความช่วยเหลือของคุณได้จริงๆอ่ะเรากำลังขยายพื้นที่ร้านค้าในท้องถิ่นด้วยผลผลิตจากสัตว์สดอ่ะจากสัตว์สดคืออะไรวะ <laughs> แต่ก็ยังมีข้อเสียอยู่อ่ะฉันต้องการไข่และนมเพื่อเริ่มต้นอ่ะนะนึกว่าขายเนื้อสัตว์หรอหรือยังไงอ๋อไม่ใช่นะฮะจริงๆแล้วต้องการเออเขาเรียกนะผลผลิตจากสัตว์นะครับผมพวกนมวัวพวกไข่อะไรพวกนี้นะฮะเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเธอได้รับความนิยมอย่างมากอ่ะฉันจึงหวังว่าเธอจะช่วยเราจัดหา เออผลิตภัณฑ์จากสัตว์ในร้านได้นะอ๋อแน่นอนลองคิดดูสิมันเป็นความคิดริเริ่มที่ยอดเยี่ยมมากเลยใช่ไหมชุมชนน่าจะชอบผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นมากขึ้นนะนะเธอจะสนใจที่จะช่วยเราไหมงานง่ายๆส่งไข่แล้วก็นมไปที่ร้านเข้าไปข้างในกันเถอะฉันจะแสดงให้คุณเห็นว่าทุกอย่างอ่ะจะไปที่ไหนแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมด้วยอ่ะ ฉันจะให้พวกคุณสองคนทำแบบนั้นละกันนะฉันกำลังจะไปพบกับเอลิก้าน่ะ โอเค แจกันอ้าว เอาสองคนนี้เขาแต่งงานกันเหรอ <laughs> ไม่รู้อ่ะไม่รู้เลยว่าใครคู่กับใครอันนี้อย่างที่คุณเห็นมีพื้นที่สำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่อยู่แล้วอ่ะ อ๋อ นี่ไงเป็นพื้นที่วางนมกับไข่ไก่นะครับอันนี้พวกเราต้องมีไข่ไก่สิบฟองแล้วก็นมห้าขวดเพื่อเริ่มลงมือทำอ่ะรับทราบฉันจะจัดเตรียมไว้ให้นะเพียงวางสิ่งของลงในถังจัดส่งของคุณแล้วเราก็จะจัดส่วนที่เหลือเองอ่ะแต่น่าจะต้องพรุ่งนี้นะเพื่อนแซมเพราะว่าเราเอาไปแปรรูปหมดแล้ว เออเราเอาไปแปรรูปหมดแล้วว่านายบอกเราช้าไปอันนี้การช่วยเหลือของดีมีค่ามากสำหรับทั้งฉันและชุมชนของเราอะนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็แค่เออจัดส่งตามปกติอ่ะเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยวใส่มาไม่คุ้มแป๊บนึงนะ เฮ้ยวันนี้มี quest ด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เป็น quest อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหลิงต้องการเห็ดแต่ดำนะครับผมนะฮะแล้วเห็ดแต่ดำนี่มันหาจากไหนวะตามป่าปะแต่ผมไม่เคยเจอเลยนะแล้วแถมอันเนี้ยไอ้ไอ้เห็ดแต่ดำเนี่ยมันเป็นของถวายด้วยนะครับอันเนี้ยซึ่งมันมันเกิดอยู่แถวไหนซิอันเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลยว่ะอ่ะแต่รับไปก่อนก็ได้ฮะเผื่อเจอแล้วต้องใช้ต้องสี่แต่เลยเหรอ <laughs> โอ้โหเป่าสปากเปียกเลยใช่ไหมทำไมเอาไปเยอะขนาดนั้นนะอุ้ยต้องใช้ต้องสี่อันเลยเหรออ่ะแต่ถ้าหลิงต้องการเยอะอย่างนี้แสดงว่ามันหาง่ายนะครับอันนี้คิดว่านะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมไปรับขวานก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวก็เออชิบหายแล้ว <laughs> ผมผมก็ลืมว่ามีที่ warp แม่งเอ้ยไม่ได้เล่นนานจริงนะคุณผู้ชมเออผมลืมไปเลยว่าแม่งมีที่ warp ผมจะเดินมาให้เมื่อยขาทำไมเนี่ยนี่ไงได้ขวานทองแล้วเฮ้ยแล้วตอนนี้ฟอนต์ภาษาไทยไม่ bug แล้วนะครับเออไม่เป็นขวานทองแดงแล้วนี่เป็นขวานทองแบบทองแบบทองเข้มๆเลยนะแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยอัพเป็นระดับทองต่อนะครับอันนี้แต่อันดับแรกเดี๋ยวผมขอไปหาไอเห็ดแต่ดำอะไรนั่นก่อนนะเออไม่รู้ว่าอยู่แถวนี้อะเปล่าเออเห็ดแต่ดำถ้ามันขึ้นอยู่เฮ้ยอันนั้นอะไรอะ เฮ้ยกิ้งกา กิ้งกาหรือเอเลี่ยนก็ไม่รู้เฮ้ยไอเดี๋ยวทำไมมันเป็นกิ้งก่าแต่หน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเลยวะ เฮ้ยนี่มันหน้าตามันเหมือนเอเลี่ยนจริงนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ได้ดูป่ะเออมันเป็นตัวเขียวๆตาดำๆอ่ะหรือว่ามันเป็นเอเลี่ยนปลอมตัวเฮ้ยนี่ไงแต่ดำนี่ไงเห็ดแต่ดำได้แล้วนี่สองอันเลยเฮ้ยแสดงว่าหาไม่ยากจริงด้วย เนี่ยเนี่ยมันเหมือนเอเลี่ยนจริงด้วยคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยเอเลี่ยนคุณผู้ชมเอเลี่ยนสปีชีส์ใหม่เฮ้ยเราได้เห็ดแต่ดำมาสองอันแล้วอะจริงๆมันก็หาไม่ยากนี่หว่าเออแค่ผมไม่ได้เดินสำรวจบ่อยขนาดนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ไม่อะ เฮ้ยนานี้ <laughs> หายตัวได้เหรอหรือยังไงเฮ้ยมันผีเสื้อพันอะไรกันเมื่อกี้แม่งหายตัวได้แม่งอย่างกระยุงเลยใช่ไหมเคยตบยุงอยู่ไหมคุณผู้ชมแล้วอยู่ๆมันก็หายไปอะ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยอะเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วดิจริงๆตอนนี้ผมอยากไปอันนี้ด้วยนะเนี่ยผมอยากไปดำน้ำด้วยนะเนี่ยเออเพราะว่าผมอยากไปเก็บสาหร่ายเคียวสีทองนะครับอันนี้นะเอาไปทำเป็น essence สาหร่ายเคียวสีทองนะครับเพื่อที่จะเอาไปถวายยังไงล่ะพอลคืนนี้กับแอนยังเพื่อนเรื่องชานี่ขออันนี้ไว้ก่อนนะอันนี้ขออิฟไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่รู้เราจะไปหาใบชาให้นายจากไหนอ่ะเออเราไม่รู้เรื่องจริงอ่ะอันเนี้ยเรื่องชาเราไม่ช่ำชองด้วยดิเฮ้ยไม่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีสนามบาสด้วยเลยโอ้โหไม่เคยมาเลยเนี่ยที่ไหนวะเนี่ยอ๋อโรงเรียนเดี๋ยวก่อนนะผมไม่เคยเข้าโรงเรียนเลยแป๊บนึงนะนี่คือโรงเรียนใช่ไหมอุ้ยไม่เคยเข้าโรงเรียนมาก่อนเลย ง่วงจัง <laughs> มาง่วงจังเลยละโอลิเวอร์ลูกพ่อกับแม่กำลังเครียดเรื่องรากสีดำอ่ะเธอเห็นมันในทะเลไหมอ่ะเห็นสิลูกพี่นี่ดำน้ำตัวติดกับรากสีดำเลยลูกรากแถวๆบ้านนะน่ากลัวเหมือนกันนะไม่อยากไปเล่นใกล้ๆเลยอ่ะเออจะว่าไป part นี้คนชาวเมืองเขาเริ่มคุยกับรากสีดำกันแล้วว่าเออส่วนใหญ่ที่เราคุยด้วยเขาจะคุยกับเรื่องรากสีดำกันนะครับวันนี้แสดงว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันหวังว่าพวกปลาจะไม่เป็นอะไรนะพอมีรากใหญ่ๆแล้วมันว่ายหลบยากมากเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมันตรงนี้มันปิดกั้นไว้อ่ะตรงนี้คือป่าไผ่เลยที่ว่าป่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ยอาจจะเป็นไปได้คุณผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวโซนตรงเนี้ยมีตัวอะไรเดินอยู่ข้างในก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยอันนี้ตัดได้ยังอ่ะน่าจะตัดได้แล้วนะเฮ้ยตัดได้แล้ว มาว่ะ โอ้โหได้ไม้เนื้อแข็งมาเจ็ดอันว้าวสุดยอดเราเดินอ้อมไปตรงไหนอะอันเนี้ย เดินอ้อมไปเก็บของครับผมอันนี้สุดยอดไปเลย แล้วไปต่อได้ไหมทำเครื่องบูชาที่วิหารเฮ้ยตรงนี้มันคือไปที่ไหนกันวะเนี่ยแป๊บนึงนะไปตรงหลังน้ำตกเหรอเฮ้ย เกมนี้นี่แอบมีความลับเยอะนะเนี่ยแล้วระดับสิบสี่เลยเหรอระดับสิบสี่นี่คืออะไรนะป่าลึกเหรอใช่ปะ ตรงนี้มี quest ให้ทำไหมครับอันนี้ ชึบ quest ชาวเมืองเฮ้ยมีว่ะ เฮ้ยขอเป็น quest เก็บหินอีกได้ไหมเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ่อ ต้องการก้อนสลามเก้าอันแล้วใช้เวลาสองวันอุ้ยก็น่าจะทันอยู่ปะวะ ก้อนสลามที่บ้านเรามีอยู่กี่อันวะเนี่ยแล้วสลามคือแบบฆ่าตัวหนึ่งมันไม่ได้จะ drop ทุกตัวไงเนี่ย <laughs> เออนี่คือที่ยากเลยนะอ่ะแต่รับไปก่อนก็ได้ครับอันนี้เออเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมปักหมุด quest ไว้ก่อนเผื่อรอบหน้าผมจะได้ไม่ลืมนะครับอันนี้เออ ปักหมุดไว้ก่อนเพราะไม่งั้นรอบหน้าผมลืมแน่อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอขายของในส่วนนี้ก่อนแล้วกันนะผมไปดำน้ำแล้วจะไปเก็บสลายเคลสีทองนะครับอันนี้นะเพราะว่า part หน้าเราจะได้พรจากเทพธิดากันนะครับอันนี้ชิวๆไปแต่มันก็ต้องใช้เยอะนะเนี่ยแป๊บนึงนะแสดงว่าผมจะต้องเก็บเอ่อเขาเรียกนะสาหร่ายเคลสีทองให้ได้สามสิบอันเลยอะใช่ไหมเพราะว่า เอ่อสิบอันมันเอาไปสกัดเป็นสารสกัดได้หนึ่งขวดเพราะฉะนั้นแล้วผมจะต้องเก็บสามสิบอันเลยอะมันไม่มีว่ายท่าแบบฟรีสไตล์ให้มันแบบว่ายน้ำเร็วๆหรอวะเออแบบกด shift ว่ายท่าฟรีสไตล์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบวิ่งเร็วขึ้นว่ายเร็วขึ้นอะไรเงี้ยเออไม่มีหรอ นี่แน่โอ้ยแมงกะพรุนแม่งเหมือนเค้กเลยว่ะมันน่ากินจังวะคือล่าสุดจะกินทุกอย่างแล้วตอนเนี้ยอย่าดูถูกคนหิวตอนห้าทุ่มนะครับวันนี้เราพร้อมที่จะซวบทุกอย่างเฮ้ยนี่เป็นถ้ำเหรอแต่ผมว่าน่าจะเป็นบ้านนะเออทรงเหมือนบ้านฮะอันนี้เป็นเหมือนบ้านคล้ายๆกับบ้านสปอนบ๊อบอะ <laughs> ที่มันเป็นบ้านสับปะรดอะใช่ป่าวะบ้านสปอนบ๊อบเป็นบ้านสับปะรดป่าวะน่าจะใช่นะหรือบ้านเพื่อนมันนะสักตัวแหละเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง warp เรากลับนะเราจะไปเก็บสาหร่ายเคียวสีทองตรงนั้นก่อนอย่าขวางเราเรากำลังรีบตรงนี้ขอขอตรงนี้ดอกสุดท้ายเลยขอดอกสุดท้ายโอเคเรียบร้อยไปแล้วกลับแล้วกลับแล้วเฮ้ยแต่จะว่าไปตอนห้าทุ่มปกติมันจะ warp เรากลับเลยไม่ใช่เหรอวะทำไมรอบนี้มันเลยมายี่สิบนาทีทำไมมันยังไม่ warp เรากลับ หรือว่ามันปรับใหม่มันจะให้เราตายกลางทะเลกันอันนี้โหดร้ายเหลือเกินเกมนี้โอ้ยโอ้ยทันมานี่ทันมานี่แป๊บนึงนะใครส่งจดหมายมาตอนห้าทุ่มวะใช่ไหมอ่ะในส่วนของจดหมายค่อยอ่านพรุ่งนี้แล้วกันนะ <laughs> อุ้ย rank เมืองถึงระดับดีแล้วเข้าถึงเมือง rank ดีการดำน้ำ level up การจับแมลงเวลห้าเฮ้ยกับดักสัตว์เลื้อยคลานเฮ้ยแสดงว่าจับไอ้กิ้งก่านั้นได้เหรอ เดี๋ยว อันตัวนี้อ่ะฮะ เฮ้ยทำไมเพิ่มเยอะจัง เฮ้ยเป็นเพื่อนกับทุกคนแล้วอันนี้เดี๋ยวก่อนนะเป็นเพื่อนกับสี่คนเลยแล้วแป๊บหนึ่งนะอันโตนิโอกับลีอาผมไปคุยด้วยตอนไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะอ๋อน่าจะเป็นเพราะนี้ป่ะ rank เมือง up ป่ะเออเพราะว่า rank เมืองเราระดับดีแล้วนะครับอันนี้โอ้โหดีใจมาก <laughs> เฮ้ยวันนี้มันเกิดทีโอนี่หว่าลืมให้ของขวัญวันเกิดโอ้โหเวรกรรมเอ้ย <laughs> ไอตอนแรกเราก็อุตส่าห์จำได้ว่าโถเอา ยูริอย่าพึ่งขอ skip ขอ skip อันนี้ขอ skip <laughs> เดี๋ยวเราก็มาอ่าน part หน้านะครับอันนี้เออผมว่า part หน้าน่าจะมีอะไรให้เราทำเยอะขึ้นนะฮะน่าจะมีอะไรตื่นเต้นให้เราเล่นเยอะขึ้นนะเพราะว่า rank เมืองเรา rank up แล้วจริงหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ up นี่หว่า เอา up แล้ว up หรือยังไม่ up กันแน่ up แล้วนี่หว่าเฮ้ยนี่ไง up แล้วนะฮะ เลื่อนเป็นระดับเมือง rank D แล้ว มาแล้วว่าสิ่งที่ใฝ่ฝันเมือง rank D อันนี้ <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรผมสวัสดีก็ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม